ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพ ฉากนี้ ขอนำพาพระผู้ชมผู้มีเกียรติพบบาทการแสดงจาก พระเอกวิชาญ หลานสมชาย วงศ์เทวัญ
ขอบคุณ
พร้อมด้วย
ผู้ชมใจ
พระเอกวาคิน
ดี
วงศ์เทวัญครับ
มากันหลายที่
คืนนี้มีนะ
อย่าลืม
บ้านวงเทวัน
โปรดติดตามกัน งานบ้าน
งานบ้าน
ปรับเปลี่ยน
กันทุกปี เรื่องแสงไฟสีดูดีฟังชัด
ทีมงานเรามามากมายมาชมที่ไร ก็ถูกใจ ชะมัด
สงสัยว่าวิชาญจะไม่ได้เนื้อ วาคินน่าจะได้เนื้อ
เราด้วยดาวตลกแปะบ้าน
ขอให้ผู้ชมร่ำรวยถ้าใครซื้อหวยก็ขอให้รวยทางลัด เงินทองมากองพะเนินการงานเจริญการเงินสะพัด ให้มีบ้านหลัง
โตโต
ใหญ่เท่า
คอนโด แมคโครโลตัส
ว้าว
วิงวอนผู้ชมอีกครั้งช่วยตบมือดังๆให้ผมได้ฟัง ชัดๆ
ชื่นใจเหลือเกินขอบพระคุณเสียงปรบมือของทุกท่านใครปรบมือ
ลำด้วยลูก
งวดนี้ขอให้ถูกหวยทุกคนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ตบระวังจะเฉี่ยวไปเฉี่ยวมา
หนูชื่อว่าคินนะคะ กาแฟนคลับทุกที โปรดแม่ตามาดี กราบน้องพี่แม่พ่อ
สุดยอด
ช่วยเชียร์ให้หนูดังพุ่งเหมือนกับลุงกุ้งก็พอ
นี่เป็นไงเล่านี่แหละนักร้อง นำหมดทุกอย่างเลยปีพาดปีเพิดไม่ต้องสนใจ
เอาไปรับรางวัลลูก
ไปรับรางวัลรับรางวัล ทางนู้นทางนู้นทางนู้นรับรางวัล เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
โอ้โห ดูสิ เขาได้อยู่คนเดียวออกตั้ง3 คน ได้300แบ่งคนละ100ได้ไหม
พอดีเลย
จะได้เท่าเทียมกันจะได้
แม่แอคเลย
ไม่มีใครได้มากกว่ากันน้อยกว่ากัน
แอคเลยไง แอคเลยไงได้คนเดียวแอคเลยไงแม่หน้าไม่ได้ตึงไม่ได้ดึงมันตึงเอง
อ่ะวาคินไปรับรางวัลด้วยลูก
รับอีกรับอีกไปรับอีกรับอีก รับใจเข็ดเนี่ยไม่อายบ้างอะไม่อายบ้างอะฮะอายไหมอายไหม อายเขาไหม
เอาเถอะนะ
อะไรนะ
วาคินได้ก็เหมือนผมได้นั่นแหละ
ใช่วาคินได้ก็เหมือนวิชาญได้ วิชาญได้ก็เหมือน นาได้
โอ้โหได้ตั้ง 500เป็นค่าขนมวันอังคารสอบด้วย
โอ้โห เจ๋วเลย สอบเหรอ
สอบภาษาอังกฤษ
นี่จะเรียนรู้เรื่องเลยเนี่ย
งั้นไม่ต้องร้องแล้วกัน ลูกร้องแทนแล้ว
สบายใจได้
อ่ะคุณร้องให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าคุณเป็นตัวอะไร
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
อ้าว แล้วไม่ร้องเหรอ
ลิเกข้างหลังเนี่ยกองกันเป็นเข่งเลย ร้องไปรับรางวัล
ไปรับรางวัลด้วยถ้าร้องแค่นี้เดี๋ยวผมร้องเอง
เอา พิชาร้องดีกว่าผมไม่ต้องร้องนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับนะ อาย
วีรบุรุษ สู้ สุดกำลัง คุณพ้นโด่งดัง ใจเด็ด
เป็นทหาร
หน้าที่ของข้า รักษาเขตอยู่ใน นพระเนตร สืบเนื่อง คุณพลคนใหม่ ใจไม่โสมม ในนามของผม ผาเมือง
ผาเมือง
โอ้โห เท้าของคุณนี่ มันสื่อเลยนะว่าคุณจะเป็นคนที่โบราณมาก
คนโบราณ
เท้าบานนี่หาซื้อรองเท้ายากเลยเนี่ยหาไซส์ยากมากเลย
ลิเกนะเขาเป็นของสมัยเก่าพวกคุณมาอะไรมันต้องนี่ สมัยก่อนชาติที่แล้วเตะพ่อเตะแม่ จะบ้าเหรอ
ด้วยเราทั้งสามคน
ใช่
เป็นหนึ่งในสี่ทหารเสือของพระองค์ท่านกฤษณราช ข้าพเจ้าผาเมืองส่วนเจ้า
มารุต
มารุตส่วนเจ้าละวาคินใช่ไหม จะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
เอา งงเลยงง
ปกติออกกับนางเอก
เหรอ
วันนี้ออกสามคนก็เลยงงๆ
วันนี้เราจะเดินทางไปไหน เหมือนคนไม่รู้จักกัน
มีเพื่อนอีกสองคนคือเจ้าศักดา และเจ้า สิทธา
สิทธา
เราสี่คนเป็นเพื่อนกัน
ใช่
กฎเหล็กของพระองค์ท่านกฤษณราช
มีว่าอย่างไร
ข้อที่หนึ่งรบแล้วห้ามแพ้
ใช่
ส่วนข้อที่สอง ห้ามมีเมียใครมีเมียหัวขาด
มาฮะ
วันนี้ไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านกฤษณราชเถิด
ไป เราไปด้วยกัน
ไปกับเรานะ
กฎเหล็กของพระองค์ทำให้พวกเรายังเป็นโสดกันอยู่ ห้ามมีลูกมีเมีย
ยังงงอยู่ยังงงอยู่เดี๋ยวจูนก่อนลูก เอาไปสลาม สลามสลามนา ชาเชเก ลงโล เดิมที่ผมเคยดังผมเคยแสดงงานใหญ่งานโต เคยโวสิวงไม่ใช่ตัวโกงผมคือพระเอกดัง ร้องดังๆลูก ยามดังแล้วก็มีความหมาย
นั่นไง เพิ่งนึกได้
ยามดวงของเราดีก็มีคน
แก้ว
ยามไม่ดังก็ว่าเล่นไม่ดี
ฟังดีๆเลยมาบอกไม่ได้ที่ถูกลงทางเลยมานั่งลง
ดีมาก
ร้องว่าอะไรไปนึกกันที่บ้านเอาเองแล้วกัน เน้นทำนองไว้ก่อน
รอคนที่ใจบุญหาทุน จะแบกหามหรือจะทำไม่ไหว แบกหามหรือจะทำไม่ไหว ร่างกายมันสะโอสะอง
เล่นเป็นตัวเจ้า เล่นเป็นตัวโกง
ลิเกกันทั้งขยง
แบบยอมเลย
ใช้ได้ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่แน่รำซะด้วย
ตั้งวงตั้งวงให้ทีแม่ยงใจดีขอสลาม ใครทำให้เราดีไม่มีหมองข้าม เราจะยืนสู้อย่างกับยักษ์เราจะยืนสู้อย่างกับยักษ์กอบกู้ลิเกให้โด่งดังเกริกไกร ฮัลเล
หมดเวลาลิเกต้องไป
ไปเถอะ
ดีมาก
ฝากไว้